เบิ้งพี่น้องแม่ตูนเนาะเพิ่นสารบ้านสองนี่แหละเนาะวิธีชีวิตของเพิ่นกะคือเกาพี่น้องเลยทำข้าวตักน้ำคือเกานั่นแหละเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องมนีกะมาพ่อกับบ่าวไทยบรรหนกคือเก่าพี่น้องและมนีกะบ่าวไทยบรรหนกอยู่บ้านพี่น้องกับสีผ้าผีพ่อน้องห้าสมบรรยากาศหมู่บ้านบ่าวไทยบรรหนกคือเก่าพี่น้องเนาะและมนีกัสีผ้าทุกคนไปเบิ่อันวิถีชีวิตของอัน้องสาวต้าเนาะพี่น้องสาวต้าอยู่ในหมู่บ้านบ่าวไทยบรนหนกเนาะและบ่าวไทยบรนหนกะบ่ได้ออกคลิปน้องมาโดนแล้วพี่น้องกาประม่าน หกเจ็ดเดือนพี่น้องตั้งแต่บ่าวไทยบ้านนอกเฮ็ดคลิปแรกๆพี่น้องที่ทายน้องสาวเพิ่นกับเพิ่นตั้งน้มเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิงนํากันว่ะน้องคนนี้ทุกคนยังจือยู่บอเนาะไปทุกคนเดี๋ยวไปเบิงเฮือนซานของเพิ่นน้ากันพี่น้องไปยยำๆเพิ่นโดนอีลีเนาะที่ว่าบ่ได้ออกคลิปเพิ่นเนาะพี่น้องฮะนี่บรรยากาศยามแรงหมู่บ้านบ่าวไทบ้านนอกเองพี่น้องเอ้เนาะ นี่แมนเพิ่นตัดไหม่กําลังซีเฮ็ดหัวสวนผักกาดเนาะพี่น้องนี่แม่ตูเพิ่นกําลังเ็ดสวนผักกาดผู้เพิ่นเฮ็ดแล้วครึ่งหนึง่งยัางครึ่งหนึง่งยังบบทันแล้วเนาะเพิ่นกะอาศัยอยู่สองคนอยู่ในเฮือนนี่แหละบุมีหลูกบุมีหลานเนาะไปไปทุกคนมาสมบรรยากาศยามแรกพี่น้องเลย ูี่นี่เนาะอยู่ในหมู่บ้านเนาะบรรยากาศหมู่บ้านป่าไทย้าน,นอกกับบ่อธรรม,มาดาพี่น้องสวยงามคือกันได้เนาะสวยงามสวยงามพี่น้นองเอ้เดี๋ยวสิพ้าทุกคนไปเบิ่งกันนองพีนี่ทุกคนยังจือ้อยังจำกันอยู่บ่อเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนํำกันเป็นกำลังตาเขาพอดีเลย สบายดีโอ้ยพี่น้องนี่นี่นี่น้องสาวตากำลังตำเข่าพอดีเลยเนาะสวัสดีครับคาเตอร์ <c oughs> บุรเดทายคลิปน้องมาโดานแล้วพี่น้องเนาะจากเดือนแล้วบุรเดทายคลิปน้องนี่สาตาได้แล้วบอกห้าหกเดือนได้แล้วเนาะ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปแรกๆกระถ่ายคลิปเพิ่นนี่แหละแต่ว่าโดนแล้วมีแต่ออกไปทางอื่นเนาะแล้วมื้อนีกอ่กะสิพ้าทุกคนเบิง่งวิถีชีวิตนองคือเกา่าโดนแล้วไ่ได้ถ่ายเนาะเพิ่นก็ว่าอยู่เมื่อใดที่อาย่อยสียมาถ่ายกอนเนาะอ่าไก่สิแล้วแล้วบ่นี่ไก่สชแล้วแล้วรือยังนี่ก็เป็นเอื้อยของเฮาไก่สิแล้วแล้วหรือ,ยอยเซ่เาสต้าไก่แล้วเนวะวานลลนะ เดิมพี่น้องฮะสองคนเนาะตามนี่แหละเนาะวิธีชีวิตของเพิ่นกะคือเกาพี่น้องเลยทำเข่าตักน้ำคือเกาน่ณละเนาะจากปีแล้วก็ซาต้า,า,ตาลืมเลยสิบเจ็ดป,ปีนี่แล้วเนาะอ่าสิบเจ็ดปีแล้วสิบเจ็ดปีนี่แล้วเป็นได้ใครเมื่อนั้นน่ะใครในร่ีวอใครใครเนาะ โอ้กะสงสารน้องเหมือนั่นพี่น้องเลยน้องเพิ่นไปห้องมอเนาะเด็กพ่อกันอยู่เมืองเซบูนเพิ่นไปกวดเพิ่นเป็นไข่เนาะแต่ว่าผมมีเงินมีคำเมื่ได้ไปหับจ้างแล้วไปเฮ็ดงานแล้วบ่ชิมืงินดิเออจังไรกะสีปูนมานอีกกคนแล้วบ่มันโตนเลยยัง้โอยังยังจัดเดือนยังเฉลี่ยคนสองสามเดือนเพิ่นเนาะ โอ้นี่แหละพี่น้องเกินซานของเพิินเนาะไฟฟ้าก็ยังบ่มีเนาะพี่น้องออโทันเดวิวได้หมากลินไม่คักเทนเนาะเจอดังเก๋ไ่ได้ถ่ายผลโดนโดนน้องสาวจาได้พัวแล้วเนาะน้องสาว่นได้พัวแล้วเนาะแต่ว่าผู้เอื้อยยังมาทันได้เนาะพี่น้อง ฮน,นี่แหละไทยบ้านเฮาน้องพี่น้องขาเจ้าจะนั่งเล่นโฮมกัรจัเงสีหละนี่แหละเป็นสารของคาเตอร์ไปตักน้ำมงเกาบ่ไปตักน้ำม,งำม,งมงังเกาเนาะมังเกานั่นแหละคนละพี่น้องอ่า อทา้งน้องเอาหัวทางเอื้อยยังมาทันยังไม่ได้เจอเนาะยังไม่ได้เจอเนื้อคู่เนาะอยากมีคือกันบ่อยากอยู่แต่บุมีไยอาอาเนาะโอ้เพราะว่ายังที่บุ๋มพาเอาน้องเป็นคนขี้ไล่แทมจนอีกเนาะโอ้ทั้งสันละพี่น้องเนาะน้องบอกว่าเป็นคนผู้ให้เนาะและการขอบครัวฐานะกับแทมจน บุมีผู้ใดมาล้มเลยเนาะเพิ่นก็เลยโ,โสดมาสู้มื่นนี่แหละโสดมาชิบเจ็ดปีแล้วเนาะยัยงบ่ได้พ่อ,อยังบ่ได้คุยผู้ใดเลยเอาเอาซื้ไปแหละจักน้อยกัสิได้มีดอกคนคุยนะตามเข้าแล้วไปดักน้ำบันนี่ยังอีกเธอหนึ่งยังอีกเธอหนึ่งมาตามนี่แล้วนี่ตามอีกบ่งแล้ว แล้วนี่ก็พัดแล้วตัมอีกทีหนึ่งแล้วเลยเนะาะตัมตัวนี้กินกินกินมือเศร้ากินมือเศร้าบะออคือตํามคง้งนึงนี่ขาบเศร้าปะแล้วขาบแรงอื่นก็ตั้มอีกตอีกโอ้พี่นาะนี่แหละเนาะอยู่เขตชนบทท้าไผอยู่เขตนี่ก็ต้องเหตุน้องพี่น้องเลยเนาะราะว่าเกิดมากก็ตั้มเข่าเลยน้องๆครับอายุประมาณตั้มเข่าตั้งแต่จักปีชาวตาะเจอบะ ตั้งแต่อายุ13ปีตามเข้าเนาะกลับมาหอดซุมือนี่เพราะว่าอยู่เฮือนน้องอยู่ในบ้านเนี่ยมีไฟฟ้าอยู่เนาะแต่ว่าอยู่ในเฮือนเพื่อนยังบ่มีไฟฟ้าพี่น้องเลยลงไฟฟ้าซุมือนี่จักล้านก็ปเะมาณ7 8ล้านเนาะโอ้แต่เฮาสําหรับเฮาคนถูกคนยากซ้านั้นแม่นห้ามบ่ได้น้องเนาะแต่แต่สาหรับคนอื่นนี่ซ้านี่ถือว่าธรรมดาเนาะ จักซี่คายยังสิมาลงยืนเห็นเพิ่นไตโซลาเซลล์เนาะแต่ว่ายามนี่ยามานาวแล้วโซลาเซลล์กับประจ,จับ,บนะ <laughs> โบแห้งเนาะเป็นได้เอือบไปครับจ้างเลยปืชอมือหนิบริไปเนาะแล้วแล้วหุดเข่า ฮับจ้างหุดเข้าบ่ะอืมไปฮับจ้างอยู่บ้านไนบ้านเแล้วโอ้มือเท่าได้ข่าหอะไรให้มือแซนนึงเนาะเขาได้เงินมากอะชื่อ,อยังแน่ยีย่ในคขอบครัวชื่อเกลือเป็นนัวมีพี่น้องเนะะาะกระโบมนไทยอื่นเนาะกะเป็น พี่น้องของบบาวไทยบนนอกแท้ๆเนาะเพราะว่าเพิ่นยั่งลำบากสู้ชีวิตเนาะพี่น้องนี่คือความจรงมิงบ่ได้สางคอน,นเทนต์เลยพี่น้องเนาะ,ะโอ้นี่แหละเพือนสารของเพิ่นคือเก่าวันนี้มีอยังมากมายลังตำแล้วกะเอามาผัดต่อเนาะเพื่อชิได้กินแต่ละขาบนี่บ่แมน่นง่ายๆเลยพี่น้องเนาะอยู่ในเขตสวนเนาะพี่น้องคือต้องเอาเหือเอาแหงเอลีจังสิได้กินเนาะข้าวนี่เนาะ นี่แหละ,ะมือก็ต้องได้ตามีบ่มื่นนะตำคู่มือเนาะ้าบไดตกินอืออมแม่เลยพี่น้งองฮะตำเแล้วครกหนึ่งมาเอาอีกครกหนึ่งแบบเหนียวเพราะว่ายังเพิ่นตำเอีกนี่เพิ่นตัวนั้นแม่ขาบเศร้าแล้วตัวนี้ขาบแรงมือเนานะตาเนาะ โอ้ก็เลยต้องตามอีกพี่น้องเลยเนาะลำบากจริงๆเนาะตามอีกตามอีกโอ้สงสารจริีๆเนาะพี่น้องทีมีเศษส่วนบทน้องผู้มีกินจีิงๆเนาะพี่น้องเลยซาตาได้จะสอบเขาปินี่ฮะสิบแปดสอบแต่ว่าอยู่น้ำกันจะค้นอยู่น้ำกัน ห้าคนเนาะแต่สิบแปดสอบคือข้าวเปลือกเนาะข้าวเปลือกนี่คือแบบพอไปต้มแล้วกันน้อยเนาะที่เฮาวหูไปเต็มสอบพอได้ต้มแล้วครึ่งสอบเนาะบุมีกินพี่น้องเลยบุคุ้มกินเนาะเริ่มมีอีกแล้วโอ้เอบอร์ ไกลกะกินสบายเลยนเนาะเพจนะฮะมันยังเขา่าฟัดกินไปเศร้าแล้วเนาะเห็ดเวียกูเซฟอลอ,อืมเห็ดเบียกับเพื่อนอีกวุ้มีคนเห็ดเวียกซอยแม่เนาะนีะ่พี่น้องน้องตา <c oughs> ได้เข้าเรียนอยู่บนน,บน้องตาได้ได้เข้าอยู่ตอนไหนเด็กวันมันบุ้มีเงินสิบิเดียนเลยเออ น้องจำได้บ่ว่าน้ององเงียนคาห้องใดพอสามเนาะโอ้ปอสามพี่น้องก็เลยออกคงเฮียนอจีเียนต่อกับบุมีเงินเนาะเฮียนจบกับคือเก่าแล้วเนาะทางบ้านเฮาเนะนีะ่เพิ่นก็เลยตัดสินใจออกมาชอยเวียกพ่อแม่แทนเนาะแต่น้องพอเขียนได้อ่านเป็นเนาะหนังสือเนาะโอ้สามนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วน้องนี่แต่ว่าสู้กับเบียกกับงานนี่แหละจังจะได้กินบ้านเฮานะ ซื้อมือนี่ฮะเงินกันยากเนาะบานเทาลำบากที่สุดแหละแต่บางคนกะมีห้งซีเข้าก็สซีเอาเนาะคือจังน่องนี่บ่มีห้งซีกะต้องได้ตำต้องได้ออกเหืออองแหง้งไม่ใช่ด้กินที่นอนทั้งอีแม่เพื่อนกะ ผัดบบดน,นี้ไก่ก็กินสบายสำนานผัดพี่น้องเนาะถ้าให้บ่าวไทยบันนอกผัดนี่คือเข้านี่บน้มาแลหมืนแรงปิ้วไปทางอื่นเลยเบิ้ลพี่น้องแม่ตูเนาะเบิญญ้ลอยุายแล้วก็ยังมาตักนำพี่น้องเอยเห็นบอบูอ แต่เฮือนศาลเราพูดได้พี่น้องไกลไร้เติบได้พูดอยู่พุ่นแหละเนาะพ่นไปตักน้ำมากะมองที่บาวไทยบนนอกเคยทายนั่นแหละมองทีน้ำสร้างน้อยๆเนาะบ่อน้อยๆนะตักทางหมู่บ้านบรรยากาศคือเก่าเนาะใช่ใส่เขาว่า ตัวเสียเอาเมียซองและแม่นป่ะเอากระดักคือเพาว่าตัวเสียเอาเมียซองคุ้นเลยได้ยินข่าวนะเมียซ้ำมืลึกเมียซ้ำเลยป่ะถ่ายหน้าต้องลงเย้าอยู่เพิ่นเสียเอาเมียซองคนพี่น้องโอ้ยเนาะเฮือนสารของเซาตาเนาะพี่น้องเป็นเฮือนครัวเนาะนี่เนาะอ่าเฮือนครัวและเพื่อนกะ จะต้อกับ <S 2> <S 2> <S เพื่อนนอนเนาะน,นี่แหละเนาะนี่เฮ็ดให้เบิดปีได้แต่เข่าประมาณนี้พี่น้องเนาะแต่ยุ่นํากันลนายคนน้องก,กาจาาะบอกพ่อกินเนาะพี่น้องนี่ครอบครัวลังน้อยพี่น้องเนาะนี่แหละอันนี้เมนวิวบรรยากาศทั้งพี่เนาะเป็นสารของเพื่อน พี่น้องตั้งพุ่นก็นจะเป็นเฮือนของเสาไม้เนาะพุ่นเนาะ,ะทั้งนั้นเนาะเป็นเฮือนของเสาไม้นี่ภาพบรรยากาศเป็นหมู่บ้านที่บรรยากาศดีแน่พี่น้องเนาะบรรยากาศดีไร้บ้านเฮากะอยู่กับผู้พาป่าไม้เนาะ วิวสวยงามอยู่ <ừ. S 1> <ừ. S 2> เป็นสารบ้านสอง <ừ. S 2> พัดแล้วโอ้โตอนนี้ไปพัดอีกแล้วเนาะเบิ้งนี่ จังมงจังสิไปตักน้ําซาตาบ่06:00นจังจังสิไปตักน้ํา4 0 0นจังน้อยบ่อ๋ตักน้ําแล้วไปอาบน้ําเลยโย่ะพี่น้องีเฮาทาเบิ่งนํากันเนาะจังนอยมองพี่น้องตักน้ําแล้วก็อาบน้ําพร้อมเนาะอืมเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นข่าวยู่บนดอยเม่นใหญ่ๆเด้อพี่น้องนเนาะบนแม่นข่าวหน้าเด้อมาแต่สไสแม่เท่ามาแต่ให้มาแต่ให้บอไปอยังขุดข้าวไปุดขว้วแล้วลบ่อโอ้ได้จักชอ้นนกชอปอินดบโอ้ได้กินมบบอยังอยู่นี่นะ่ะ โอ้มีมักทัวพี่น้องและกามักเพชรเนาะลายยางอีลีและกายอดมันต้นขอ,อกินหน่อยเด้อแม่ของเบาก้ยพาลุยอนอะน,นี่เนาะไปไปไปเะเดีย๋ยวเมือ <c> ย <oughs> โอแบกพื้นมาสองท่อนเนาะเอ <c oughs> <c oughs> อท่านเป็นแม่ของเบาก้ยเนาะมาแต่หุดเถาพี่น้องเนาะ มมักทั่วเพิ่นเก็บมาแต่หายเนาะเรียบร้อยพี่น้องมือเดียวตามใดสองโคกเลยเนาะโอเกง่งยัดียอมหับว่าเก่งเนาะพี่น้องน้อง 18, อายุสิบแปดเนาะสิบเจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะแต่บุหัว่าทางบ้านอื่นเมืองอื่นเนาะสิบเจ็ดปีนี่คือเห็ดยังแม่เนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเนาะบ่าวไทบ้านอกเมื่อนี่กับาทุกคนเลาะสมบรรยากาศหมู่บ้านนี่แหละเนาะกับ่บได้ออกไปถ่ายคลิปไสพี่น้องเนาะกังบกับ่ค่อยมีแล้วพี่น้องก็เลยอยย่บ้านนี่แหละเนาะอยสิไปก็ต้องใส่งบแน่แต่ว่าเงินย t ทู e กับ่บได้รายพี่น้องแต่ว่ากับพ่อได้ซื้อเกือบ็นนัวเนาะใส่ในครอบครั่วมันกระเบิดไปพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเวียกเสริมเล็กน้อยนี่แหละอยู่เงอนกัเฮ็ดสองย t u b e กั แต่ว่าบุมมีเวียกเห็ดก็ต้องจําเป็นได้เห็ดพี่น้องเนาะแต่อาชีพหลักๆก็คือเห็ดห่เห็ดหน้าเห็ดสวนคือเกานั่นละพี่น้องเนาะเป็นยังไงพี่น้องอันน้องสาวที่คอยถ่ายเมื่อกี้นี่ยังจําได้บอสาวตาเนาะที่คอยเคยถ่ายตอนนั่นเนาะและกะโดนแหล้วที่ว่าบ่ไบเลทายก็เลยมือหนีมาอัปเดตคลิปน้องเนาะพอ,พอดีว่าน้องตําเข่าเนาะน้องก็าลังมือยเนาะเดี๋ยว ขอปิดคลิปก่อนพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้ากับสีมาอัปเดตใหม่พี่น้องเนาะกับขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่อับสมเด้อขอบคุณหลายๆครับผม